มาเล่น ๆ แน่นอนนะคะแต่ว่าขนเอานวัตกรรมนะคะ การดูแลผิวสุดล้ำค่ะ พร้อมกับกิจกรรมแน่น ๆ เลยนะคะ มาให้ทุกท่านค่ะ For Skin ค่ะ และ Hashtag Nivea Thailand ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราถือว่าเป็นทีมเดียวกันนะคะ นั่นก็คือทีม Nivea นั่นเองค่ะ และก่อน
ชื่อแบรนด์เราเป็นอย่างดี ซึ่งนีเวียเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเอ่อเดี๋ยวทุกคนนะคะ สไลด์จะไปไหมอ่าโอเค วันนี้เราพูดถึงเรื่องผิวทำไมถึงต้องเป็น NIVEA is เรามุ่งมั่นพัฒนาศึกษาและวิจัยเกี่ยวกับผิวมาเป็นอย่างดี ซึ่งต้องบอกว่าเวลาเราพูดถึง NIVEA is for Skin เรากำลังเราทำความเข้าใจว่าเรามองว่าผิวเนี่ยไม่ใช่แค่อวัยวะปกคลุม มีความเป็นตัวตนที่แตกต่างกัน แต่ละคนมีความมั่นใจจากผิวที่มีสุขภาพที่ดี ผิวที่ดีทำให้คุณสามารถออกไปใช้ชีวิต ออกไปพบปะเพื่อนฝูงใช้ไลฟ์สไตล์แบบที่พวกเราต้องการนะคะ ซึ่งถ้าเราพูดถึงนวัตกรรมนีเวียเนี่ยต้องบอกว่าหลายหลายคนน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ซึ่งก็คงจะพูดถึงแบรนด์ที่เป็น iconic คือภาพวงกลมที่เราเคยเห็นค้นนีเวีย cream tint หลายคนน่าจะเคยเห็นแล้ว เป็น cream tint ที่มีอายุมาประมาณ หนึ่งร้อยสิบสี่ ปีนะคะ เป็นแบรนด์แรกที่สามารถนำเอาน้ำและน้ำมันเนี่ยเข้ามารวมกันเป็นพื้นฐานของการคิดค้นนวัตผิวฉ่ำเด้ง เรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะมาตอบโจทย์ตลาดเมืองไทยได้เป็นอย่างดี แล้วก็ทำให้พวกเราเนี่ยสามารถที่จะมีผิวที่มั่นใจออกไปโลดแล่นได้ทั้งผิวหน้าและผิวตัวนะคะ ซึ่งเราทำตลาดมาอย่างยาวนาน ต้องบอกว่าเราเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งนะคะที่คิดค้นพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งถึงแม้จะแค่เป็นเรื่องของผิววงแขน ซึ่งวันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่มาด้วยผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพช่วยผิวขาวกระจ่างใสเรียบเนียนตาออฟนีเวียทั้งหลายที่จะมาเป็นตัวแทนบอกกล่าวและส่งต่อนวัตกรรมดีๆให้กับทุกๆคน อยากให้ทุกคนร่วมสนุกไปด้วยกันนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีผิวที่ดีสุขภาพดี แล้วก็มั่นใจปลดปล่อยศักยภาพของทุกๆคนไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณมาก
และนี่คือเชษไมรอน โฟร์ณัฐวัฒน์และโฟร์อีฟ Friends of Nivea ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมโฟร์ทณัฐวรรธน์นะครับอ่า Friend of Nivea นะครับผมครับผมฝากตัวด้วยครับผม
ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ย
ขอเสียงปรบมือและกรี๊ดดังๆนะคะ อีกสักครั้งค่ะ ให้ณัฐวัฒน์ค่ะ และโฟร์อีฟค่ะ ในวันนี้นะคะพวกเราทุกคนนะคะอยู่ในงานมหกรรมผิวครั้งยิ่งใหญ่เลยนะคะ เป็น NIVEA is for Skin ค่ะ กับเราเมนนะคะที่ผ่านมาค่ะ เราจะได้เห็นนะคะเป็นผลงานโฆษณานะคะของทุกท่านแล้วนะคะ Nivea Men Cool Kick Roll On ค่ะ ของน้องเทศไมรอนนั่นเองนะคะ Nivea Extra Bright Roll On นะคะของน้องโฟร์นั่นเองนะคะ และยังจะมีเป็น Nivea Pearl and Beauty Roll On ของสาวๆ โฟร์อีฟ อีกด้วยนะคะ บอกได้เลยค่ะว่า เจนใหม่นะคะ รักโลกทุกขวดมั่นใจทุกยกแน่นอนค่ะ เดี๋ยวให้น้องๆนะคะ อธิบายหน่อยดีกว่าค่ะ ว่ารักโลกทุกขวดมั่นใจทุกยกกับ
Nivea Roll-On Gen ใหม่เนี่ยคือฝาของผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ มันจะทำมาจากพลาสติกที่เอ่อผ่านการรีไซเคิลมามากถึง
ค่ะ
หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อ่าค่ะ ถือว่าเป็นการรักโลกประการแรกเลย
ไม่ใช่ หกสิบเก้า นะครับ
เลขมาสลับกันนิดหน่อย
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นทันทีนะที่นี้นะคะเป็น
ใช่ครับผมเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วยังไงต่อคะน้องโฟร์ค่ะ
ใช่ครับอยากจะเสริมนิดนึงอ่าจากที่พี่เทศพูดไปใช่
ค่ะ
ครับผม
ไหมครับทำมาจากอ่าฝานีเวียเนี่ยทำมาจากทำจากเขาเรียกว่าอะไรนะ จากเดิมเนี่ย อันใหม่กับอันเดิมใช่ไหมอันใหม่เนี่ยอ่าเขาทำเขาเรียกว่าอะไร
ค่ะ ค่ะ เป็นพลาสติกที่
ไซเคิล
เออ
รีไซเคิลแล้ว
เอออ่ามากกว่าเดิมอ่ายี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ครับผม
ค่ะ ค่ะ สามารถลดการใช้พลาสติกได้มากกว่าเดิมถึงยี่สิบสอง
ใช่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 เออหา
เนี่ยถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ แต่ว่าคุณภาพเนี่ยไม่ลดแน่นอนบอกเลยว่า หอมสดชื่นได้รักทั้งโลกแล้วก็ได้รักตัวเองด้วย
ถูกต้องนะคะขออนุญาตนะคะ
ยอดมาก
รัก Friends of
แล้วก็เตรียมพร้อมอยู่เสมอค่ะไม่ว่าจะเป็นซ้อมร้องซ้อมเต้นค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ดูแลร่างกายตัวเองให้แข็งแรงค่ะ เพราะว่ายิ่งเราดูแลร่างกายตัวเองเราดีแค่ไหนค่ะ ความมั่นใจก็จะเพิ่มขึ้นเท่านั้นค่ะ แต่ที่สำคัญค่ะพี่
ช่วยให้ผิวใต้วงแขนเนี่ยค่ะเนียนใสขึ้นอีกด้วยค่ะ ฝากทุกคนไว้ด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ
ใช่และนอกจากนั้นยังไม่พอนะคะ พลังตัวเองค่ะ แล้วก็ไม่กลัวที่จะเปล่งประกาย
นี่แหละนะคะ
ซึ่ง ความมั่นใจเนี่ยเราว่ามันเกิดจากการที่เราดูแลตัวเองด้วย อันนี้คือพูดตามความเป็นจริงเลย พันธา Nivea Roll On Pro and Beauty ทุกเช้า
ถูกต้อง
บางวันคือพกมาด้วย
ค่ะ เทศไมรอนนะคะ สามารถติดตามนะคะตัวภาพยนตร์โฆษณานะคะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณน้องเทพไมรอนค่ะ และท่านต่อไปค่ะ ขอเชิญน้องโฟร์ณัฐวัฒน์ค่ะ หรือว่าจะเป็น ที วี ซี นะคะ หรือว่าจะเป็นคอนเทนต์ออนไลน์ต่างๆนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะพี่ๆค่ะสำหรับ Nivea X
ด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับ บริการงาน
ขอวิดีโอสักภาพหนึ่งนะคะ เพื่อเก็บ นี่คืองานใหญ่นะคะ เป็นงานใหญ่อีกครั้งหนึ่งเลยนะคะของนีเวียของเรานะคะ ที่เอาจริงๆไม่เคยจัดใหญ่ขนาดนี้มาขอบคุณสาวๆโฟร์อีฟด้วยนะคะ เรียนเชิญทุกท่านนะคะ อยู่ต่อ